สนิมนี่ข้างหน้านี่เหมือนอันนี้เลยอ่ะพี่บิน
อะไร
อะไรนะ ที่คู่บับเบิลบีอ่ะออปติมัสใช่ไหม อันเนี้ยข้าวต้มมัด
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่นะฮะบิลลี่อิตาโยะเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะทำการเตรียมรถนะครับผมเตรียมรถเพื่อที่จะไปสนามสงขลาสปีดเวย์พรุ่งนี้นะฮะ ใครดูคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะลงดึกหน่อยนะครับผมเพราะว่าถ่ายตอน4 ทุ่มนะครับผม <laughs> มาดีดอะไรนะฮะก็คือตอนนี้เนี่ยพี่จะล้างทั้งสองคันเลยนะครับ ว่าพี่จะล้างให้เบลด้วยแล้วก็ล้างให้ตัวพี่ด้วยนะครับผมเพราะว่า มันเป็นคราบ มันเป็นคราบหมอนะฮะเนี่ยเป็นคราบเนี่ย เป็นรอยมือช่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมพี่ก็จะล้างให้ หายไปเลยนี่ มันเป็นรอย คราบน้ำมันเครื่องด้วย ที่ว่าช่างจับแล้วก็มาจับประกอบเฟรมอะไรพวกนี้นะครับผม มันก็เป็นปกติแหละแต่เราจะล้างให้ นี่ สาดไปเลยอย่างเงี้ย แต่น้องสนิมไม่เป็นไรนะน้องสนิมมี ยังมีตัวกรองเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนนี่ดูดิ สาดไปเลยนะครับผม เจอกันพรุ่งนี้นะฮะทุกคนสงขลานะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวพี่ขอทำการล้างก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวมันจะ ช้านะครับเพราะว่าถือมือเดียวแล้วก็ล้างอันนี้มือเดียวนะครับผมไป
พี่บินว่าจะเสร็จกี่โมงคะนี่
น่าจะประมาณเที่ยงคืน
ก็ต้องทำอะไรอีกคะ
เดี๋ยวก็ต้องเคลือบอีก แต่เดินทาง ตี 4นะ
แล้วก็เสร็จเที่ยงคืน เราไปตีหนึ่งกันเลยไหม
บ้าเหรอ
อันนี้กำลังเช็ดให้มันแห้งไปละหนึ่งคัน ตอนนี้ก็เหลือเคลือบนะคะ ใกล้เสร็จยังคะพี่บิน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สวยเลยนะ
ก็เตรียมตัวเด้งเด้งดึงให้ดี เพราะว่า เอาไปล้างข้างตัวมาไปเปลี่ยนคลัตช์มานะครับผม คลัตช์เปลี่ยนใหม่ด้วย บอกเลยว่า มีน่าจะเด้งให้ดูบ้างนะครับผมในสเต็ป59นะครับ
เด้งดึงเด้งดึงเห็นพี่บินหิวแผลว่าสั้น
เพราะว่าทำไมถึงกล้าพูดก็คือ ลองมาแล้วนะครับไปลองมาแล้ว2 รอบ3 รอบ รู้เลยรู้เรื่องเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้รอชมครับผมพรุ่งนี้รอชมได้เลย ไม่จำเป็นต้องยกเลยไม่ต้องเป็นดึงแบบนี้ไม่ต้องเลยเดี๋ยวจะกดหน้าให้ทุกคนดูแล้วมันจะขึ้นไหมเดี๋ยวให้ทุกคนได้ดู จัดไป <laughs> จะได้แผลหรือเปล่า ผมไม่ได้บอกว่าผมขี่เก่งนะแต่คือผมกดหน้าแล้วอะแต่มันแม่งมันยังเด้งขึ้นมาโอ้โหผมนี่ใจหายเลยทุกคนใจหายเลย บอกได้เลยว่าสุดสุดเลยแค่สเต็ปนี้ก็พอละ นะครับผม มันมือบอกเลยว่าเนียเนีย เนียมาก โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะลงเคลือบแก้วทั้ง2คันเลยนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวเราต้องไปเจอฝนแน่นอนที่สงขลานะครับเพราะว่าฝนสงขลาเนี่ยเขาตกทุกวันเลยนะทุกคน
แล้วเคลือบแก้วแล้วถ้าเจอฝนมันจะเป็นยังไงคะ
ก็ มันก็ช่วยได้นิดนึงนิดนึงนิดนึงแต่ไม่รู้ว่าอาจจะมากก็ได้แต่เราเผื่อใจว่าช่วยได้นิดนึงก็โอเค ในเรื่อง การที่ฝนลงมาฝนข้างใต้มันมีความเค็มนะครับมันมีความเค็ม ก็ชุดสีจะไม่ได้หมองจะไม่ได้หมอง
อ๋อเวลาเขาบอกน้ำมันหยดเป็นอะไรนะ แตกใช่ไหม
อะไรอะ
เวลามันโดนน้ำอ่ะ
อะไร
ไอ้เคลือบแก้วเนี่ย
เคลือบแก้วอ๋อน้ำมันจะแบบสลัดออกง่าย น้ำอ่ะมันจะสลัดออกง่ายมากออกมาเป็น เม็ดเป็นเม็ดอ่ะก็คือเวลาเราขับไปน้ำจะไหลแบบลิดๆอย่างนี้เลย
ไม่เกาะเป็นคราบอย่างนี้
ไม่เกาะเป็นคราบใช่ประมาณนั้น นี่เดี๋ยวก็จะนี่ละดู <laughs> โอเคผมเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะฮะไป
แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่น้องฟ้าใสเสร็จไปแล้วเห็นไหม เลื่อมมิบมิบเลยค่ะ
วิงวิง
เลื่อม
วิงวิงเลยนะครับผม
ดู สนิมก่อน
นี่เช็ดแล้วเหรอ
ใช่แล้วสนิมนี่ข้างหน้านี่เหมือนอันนี้เลยอ่ะพี่บิน
อะไร
อะไรนะ ที่คู่บับเบิ้ลบีอ่ะออปติมัสใช่ไหม
เยสเช่ ออปติมัสด้วยเยสเช่
<laughs> ดูหน้ามันเหมือนออปติมัสเลยอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่เหรอ
เหมือนไหม
ก็คล้ายๆอยู่
ออปติมัส
แต่เอาไปเทียบกับเขาไม่ได้นะ
ของเขาออปติมัสอันนี้ข้าวต้มมัดเดี๋ยว <laughs> พอแล้วพี่บินไม่ต้องเช็ดเยอะฟ้าใสอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่รถเรา
เอาไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ย ไอ้นี่กันเองซะงั้น
เช็ดไปมันก็ได้เท่าเดิมค่ะฟ้าใสอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
รถเขาแรงกว่าดิ
ไม่อ่ะ
มึงอิจฉาดิ
คือมันไม่เมียงปะเท่ารถฉัน
น้องใส่มันใหม่มากนะ
ไม่
นะ
แปลว่ามันไม่ใหม่อ่ะ คืออยู่กับมันมานานแล้วมั้ง อยู่กับฟ้าใสมาตั้งแต่อยู่กับพี่บินอ่ะ
อ๋อ
มันก็เลยมองเป็นแบบ แยกไม่ออกว่า อันนี้ทำมาหรือไม่ทำมา แต่สนิมเนี่ยเมียงประมากเลย
หนึ่งเมียป้าขึ้นทุกวัน
ใช่ ยิ่งได้เลือกสีขอบล้อแล้ว โอ้โห
ดูวิ่งวิ่ง
เริ่มมิบเลยค่ะ เนี่ยออปติมัส มันชื่อเต็มออปติมัสอะไรนะ
ออติมัสพราม
อี อันเนี้ยข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดพราม
<laughs> มัดตอก
ตลกตลกรถโกรถโก มึงให้เกียรติด้วยแป้ง ตัวแรงเลยเนี่ยตัวแรงเลยเนี่ย
ข้าวต้มมัดตอก แต่ก็ แรงไม่แรงพรุ่งนี้ก็รอดูแล้วกัน เพราะว่าเราได้ไปเปลี่ยนคลัตช์บนมานะ ยังไงก็รอดูที่สนามพรุ่ง
เหนียงป่า
ก็บอกว่าอับดุลมัดพาม
เอ้ยต้องสตาร์ทหน่อยละต้องสตาร์ทหน่อยละ เพราะว่าการล้างรถเนี่ยพอล้างเสร็จเนี่ยเราก็ต้องสตาร์ทนะฮะเผื่อมันมีพวกเศษน้ำอะไรเข้าไปในลิ้น ไอหัวฉีดนะครับผม
เดี๋ยว
เรากันไว้ถ้าเราสตาร์ทเราก็ต้องเดินเบา
เราต้อง อันนี้หน่อยอ่ะสตาร์ทหน่อย
เดินเบาไว้นะครับผม
เสียงท่อจงมา ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว นิดนึงเครื่องมันอาจจะเย็นนะทุกคน โอ้ย โอ้ย
พี่บินไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปใส่รองเท้าก่อน
อ่ะ
จะเครื่องทำไมวะ ตกใจหมด โอเค โอเค เอาหน้าหน่อย โอเค รู้เรื่อง โอเคครับตอนนี้เราก็เคลือบแก้วอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมก็ล้างไปนะครับเพราะว่าเราล้างรถเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเศษน้ำหรืออะไรเข้าไปในหัวฉีดนะฮะเข้าไปในกองนะครับผม ก็มันต้องรันนะฮะช่างตัวบอกว่า ถ้าล้างรถเสร็จแล้วให้สตาร์ททิ้งไว้เดินเบาสัก10 นาที15 นาทีก็โอเคแล้วเพราะว่าถ้ามันมีน้ำเข้าไปเนี่ยปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันจะเป็นตาเขาเรียกว่าตาเลยตาน้ำมันจะเป็นตาน้ำเป็นวงลงตรงลูกสูบเลยนะครับผมเพราะว่ามันลงไปถึงลูกสูบเลยนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากพรุ่งนี้เจอกันครับผมที่สงขลาสปีดเวย์นะฮะเพราะว่าเป็นงานของ UDR นะครับผมเป็น ทีมงานของช่างตัวนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นออกมาไงเป็นจะเป็น
วันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับทุกคนแต่ก็ไม่ใช่สองคันนี้นะสองคันนี้เราก็เห็น
ไม่ใช่สองคันนี้
สองคันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นน้องฟ้าใส แจ่มไหม
ฮะ
เงาวับเลยเนาะ เงาวับเลยนะดูดิ โอ้โหยังเงาเลยอ่ะ ล้อนี่ก็ โอเคละเราลื่นอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ โอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะเฮ้ยเรานอนกี่โมงวะตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วใช่ปะ
อ๋อเที่ยงคืนแล้ว
เดินทางตี 4ใช่ไหม
ใช่แป้งยังไม่ได้เก็บของเลย
ชิบหายแล้ว ปะต้องรีบปิดคลิปละปะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางก่อนเราจะเอา MT ไปนะทุกคน
เรา
เราจะเอา MT ไปนะ
เราต้องไปตี 3ค่ะ
ประมาณตี 3 ตี 4ก็นอนประมาณ4 ชั่วโมงโอเคโปรดกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ง่วงนอนแล้วครับผมบ๊ายบาย